<laughs> ไปงั้นก็โดนดีครับ
คลิปนี้เนี่ยเปาเนี่ยกดเล่น Valorant ในเวลาประมาณเอ่อเที่ยงคืนห้าทุ่มอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วดันไปเจอเพื่อนร่วมทีมที่มีนิสัยที่ดีแล้วก็บวกกับว่ามีสาวคนหนึ่งด้วยทำให้เกิดการคุยกันที่แบบว่าเออมันคือมัน feel ดีมันไม่ได้แบบด่ากันตลอดเวลาเหมือนที่แบบว่าเจอกันทั่วๆไปแล้วก็คือแบบว่าสังคมดีๆนั่นแหละอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันจะดีขนาดไหน
อุ้ยรอด้วย
อันนี้อันนี้อันนี้ฮาร์เบอร์มาใครอะครับ
อ้าว
มาคนเดียวครับ
แล้วมาคนเดียวอย่างเงี้ยแบบเล่นเกมกันกลางดึกแบบเนี้ยแบบมีแฟนยัง
เอาตรงนี้เลยเหรอ
ไม่ก็ก็ถามเรื่องเกมอะไรอย่างงี้
อ๋อ โอเคผม
เข้าซ้ายไปเนี่ยน่าจะต้อง smoke ข้างหลังกับซ้ายมือแบบมีแฟนหรือยัง
อ๋อ
มีหรือยังนะมีหรือยังเอ่ย
อ๋อ <laughs>
อ๋อฟ้า
โอ้ไม่ โอ้
เออ แล้วสรุปคำตอบผมคือยังไง
전반전 최종 라운드.
เฮ้ยเพื่อนเอ้ยเอ้ยคุณใครเนี่ยอ๋อฮาร์เบอร์เพื่อน
เขาจีบนายอะ
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่นี่มีแฟนแล้วว่ะเพื่อนเสกเสียใจด้วยว่ะเรา
ไม่เป็นไรครับผมสบาย
เราฝากถามให้นายแล้วเอาจริงๆแล้วอะ
ผมสบายดี ผมไม่เกี่ยว
แล้วเสกมีแฟนยังครับ
อืม อย่าถามแบบนี้สิครับ
ไม่เราถามถามเฉย
มันจะเจ็บนะ
โอ้
ฮ่าละ
스파이크가 A 지점에 떨어졌습니다.
โอดีโซวาครับผม
เดี๋ยวบังให้ เอางั้นเลยเหรอเพื่อน
อย่างนี้แหละ
โอเค
적군이 한 명 남았습니다. 아군이 한 명 남았습니다.
โอ้ นี่กดเดี่ยวหมดเลยทุกคนเลยเหรอครับ
ใช่ไม่รู้แต่ว่าผมมามาคนเดียว ตอนตอนแรกคิดว่าเพื่อนกดสี่มาด้วยซ้ำ
โอ้ ผมก็คิดงั้นผมลิขิตจังเลยอ่ะ
ใช่ไหมผมกับฮาร์เบอร์
เฮ้ย ผมว่า
เลยเหรอ
ว้าว เกมครับตอนนี้ นานไงผมบอกแล้ว
먼지
อู้ ว้า ตีนแตก
스파 이크 설치.
สู้ๆครับ
아군이 한 명 남았.
ฮะ
ฮะ ทำไมยิงไม่
ยังไงนะ
อู้ผมคิดว่าเขาจะโดดข้ามมาฝั่งซ้าย ผมว่าแล้ว
ได้ละเอาไงเนี่ย
โอ้โหปืน ได้ได้อยู่ฮะระยะไกล
หึ
ว้าว
มีแฟนนะครับฮาร์เบอร์
เอาละผมบอกเกี่ยวเด้อสู ผมจะโดนแบนไหมเนี่ย
โดนแบนก็แค่ เอาใหม่ไม่เป็นไร
โดนแบนแล้วก็เครื่องดื่ม
โดนแบนก็เครื่องดื่มไง
อันนั้นมัน
มันแบนมันแบนนั่นแหละ
จะโดนเขารายงานแล้วเนี่ย
ไก่สกัด
มาแล้ว
โอ้ย โอ้ย
A 지점 적 발견.
โอ้ย
พี่ฮีลิ่ง
ผม คุยกับพื้นอยู่ครับ
เดี๋ยวครับ
ไม่ว่างหิวเท่าไหร่
วันมอวันมอแบ็กไซด์โบ แบ็กไซด์ละซันแบ็กไซด์แบ็กไซด์
เออเอาอีกแล้วหาเบอร์อีกแล้ว ผมคิดว่าเขาน่าจะด่าหลังไมค์แน่ๆเลย
เฮ้ยเขาแอบชอบพี่พี่รู้
อุ้ย
벽을 세웠어.
ผมว่าเก
พี่รู้ว่าฮาร์เบอร์ชอบี่ลึกๆในใจดูไม่ยากเลยเขาแอบชอบเนี่ย
ยว อุ้ย เดี๋ยวระวังเขาเขินตัวบิดนะฮะเล่นเกมไม่ออกผมละหนึ่ง
หึเขินผม
แต่ผมไม่เขินผมแค่เล่นไม่ออก
อ่า
비지점 눈을 가려.
อ้าว โอดินเหรอแต่เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแปลกๆด้วยก่อนที่ผมจะฆ่ามันได้
즐기는 건 나 중에 하자고.
ผมเห็นอะไรแปลกๆด้วย
ผิดมากเลย นายเป็นแฟนกับฮาร์เบอร์แน่เลยนะมาด้วยกันแน่เลยแล้วหลอก
โนผมมาคนเดียวเขาเป็นใครผมยังไม่รู้จักเลย
แน่ใจนะ
แกเป็นใครผมไม่เคยโกหกหรอกจริงๆสีเขียว
คนไทยไม่หลอกกันนะเว้ย สีเหลือง
장막이 생성됐어.
มาเอครับ
ครับเธอเฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ย คนละคนครับ
죽거라.
เออครับท่านเอแล้วครับ
โอ้
ครับ
스파이크 설치.
กูตายเลยครับ ครับเธอ นี่ไอ้เต้าเลยอย่างเงี้ย ตายเลยยิงมาสิแจ๊ คู่คู่เนี่ยคู่เนี่ยสวยครับผมโอ้ย ตัวเดียวถ้าเกิดคัดได้นะบอกเลยไฮเบอร์นี่ส่งไอจีให้แน่นอนเลย
งั้นเราขอไอจีนายก่อนได้ไหมเพื่อน
<laughs> อันนี้ไว้ก่อนเลยนะฮะ
ไว้ก่อนเลย
ผมต้องใช้เวลาโหลดสักสิบปีก่อน พอดีไอจียังไม่เคยเล่นเลยฮะ
อืม
เสกนายอายุเท่าไหร่
อายุสิบสี่ครับผม
อืม
อืมนี่นี่เอง
อืมอืม
เฮ้ย
เอ้ยมันพุ่งมันพุ่งมา
บินเข้าไปแล้วดักไม่ได้
มาเรามาทำอะไรกันตรงนี้ครับ
치유해줄게.
คือมายิงกันก่อนไหมฮะ คนกำลังจะตายแล้วครับตอนนี้ โอเคนั้นหวานกันต่อฮะจะคมขนาดนี้ โอ้ผมหมดฮิวแล้วเออ ไม่ทันแล้วไปน้องนี่
ว่าเวเรชอบนายวะ
โอ้ยพี่เลน่า
ชุบได้เพื่อนอยู่
ไฮเบอร์เขา ล่วงแล้วอะ แก้แค้นให้เขาหน่อย
ชุบหน่อยเพื่อนชุบหน่อย
ใช่ครับราคาที่ละ
อยู่ตรงไหนอะโอ้อยู่ข้างนอก
อยู่ข้างล่างเลยเพื่อนข้างล่างแมปเลยเพื่อน ไปดูลงไปชุบเราหน่อย
네 임무는 끝나지 않았어.
ผมชุบแฟนคุณมาแล้ว หลังแอน
아군이 한 명 남았습니다.
ผมเนี่ย
เมื่อกี้มีนกกระเรียน
ผมนะ
ขอโทษครับ
เดี๋ยวไม่เป็นไรหรอกผมชุบแฟนคุณมาน่าจะดีแล้วแต่ถ้าผมลงไปชุบเวเลเดี๋ยวผมน่าจะตายด้วยนะ
ลงมา
ไม่เป็นไรเพื่อนเราจะชนะไปด้วยกันแล้วก็ฮาร์เบอร์น่าไปขอร้องนะคะ
เพราะว่าดูจากอ่า อุ้ยคนฟังนี่ยังขี้แตกแล้วตอนนี้ โอ้ยโป มันจะพุ่งมาอีกรอบหนึ่งแน่ๆเลย ผมบอกแล้ว
โอเคมันจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ
เขาแบบฝั่งนู้นเขารู้ไงเขาบอกว่าให้เรายื้อคุยกันยาวๆอะไรเงี้ยพี่ พี่ได้มีเวลาจีบไฮเบอร์ด้วยไง
โอ้ อ่า
เออเขาฝั่งนู้นเขารู้ฝั่งนู้นเขารู้
ประมาณนั้น เอ็งว่าเอ็งว่าเอ็งว่าขอมีใจพี่ป่ะ
อืมผมไม่ใช่หมอดูอะ ตีนแตก
พี่จี
เจอครับผมบ๊ายบายครับผมมากครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมผมมาครับ
เออครับผมเนี่ยครับ
นี่ก็จีจีครับจีจีกว่าจะเจอแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับทุกคน เออ add friend ไปหน่อยดิ <laughs> add friend ไปหน่อยดิเออเผื่อเขาจะรับอะไรแบบนี้ไง รับรับไปก่อนแล้วส่งๆไปก่อนนะเหมือนจะรับ เฮ้ยแล้วคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปจริงคลิปนี้ไม่ได้บังเอิญมาอัดหรอกแต่ว่าแม่งมาพอดีนะอัดอัดไม่เต็มอ่ะไม่คิดว่าจะมีกะว่าจะนั่งเล่นซ้อมๆชิวๆไปสุดท้ายมันก็ไม่ชิว